สวัสดีคนวันเสาร์ค่ะ เก้าถึงสิบห้า เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อะไรต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง อะไรต้องซ่อมแซมซ่อมนะ ซ่อมนะ ซ่อมได้ ไม่มีปัญหารถรายวดยานพาหนะ ใครจะเดินทางไกล ใครจะเดินทางต่างจังหวัดตรวจเช็คสภาพรถให้ดี ช่วงนี้มีโอกาสได้เสียเงินไปกับการซ่อมรถซ่อมบ้าน หรือบำรุงรักษาบ้าน บำรุงรักษารถ แต่รถหรือเลขทะเบียนบ้านให้โชคให้ลาภแม่ย่านางดี เพราะฉะนั้นโดยรวมถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะเป็นทุกขลาภ แต่ก็เสียเงินไปแล้วได้เงินมาหรือได้เงินมาแล้วจ่ายไปไม่ช็อตไม่สะดุดติดขัด ส่วนเรื่องงาน มีเรื่องอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขไหมคะ ช่วงนี้พยายามรอบคอบนะ ทำให้มันจบทีเดียว จะได้ไม่ต้องมานั่งปรับปรุงแก้ไขแก้แล้วแก้อีก มีสติรอบคอบ คนวันเสาร์ช่วงนี้รอบคอบ คุณชอบเหรองานแก้อะ มันไม่มีใครหรอกนะ ต้องมานั่งแก้งานอ่ะ มันปวดประสาท เอาเวลาไปเที่ยวสงกรานต์ค่ะ บางคนเขาไปเที่ยวสงกรานต์สนุกสนาน เรายังมานั่งแก้งานอยู่เลย รอบครอบนะจ๊ะ ช่วงนี้ทำทีเดียวส่งทีเดียวจบนะจ๊ะ ช่วงนี้เหงาเหงาหรอ ทำไมเป็น เหงาเศร้าหรอช่วงเนี้ย ฝันเห็นผีฝันเห็นคนตายรู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยว บางคนจะเป็นซึมเศร้านะ บางคนจะเป็นซึมเศร้านะ นี่ พ่อแม่พี่น้องญาติครอบครัวกัลยาณมิตร เห็นไหม ความสุข อยู่คนเดียวแล้วมันเหงา อยู่คนเดียวแล้วมันเศร้าก็อย่าไปอยู่คนเดียวทำไม กลับบ้านไปหาเพื่อนหาพี่หาน้อง กลับไปรวมมิตรรวมญาตินะ อยู่คนเดียวเราไม่สบายใจ อย่าอยู่คนเดียวมันเหงามันเศร้า คนโสดไม่ต้องน้อยใจไป ถ้าดวงเรายังไม่มีคู่ก็อยู่กับครอบครัว ความรักจากเพื่อน ความรักจากครอบครัวจะช่วยเยียวยาความเหงาความเศร้า บางคนชอบคิดเพ้อเจ้อเรื่องบางเรื่องเป็นไปไม่ได้ขายฝันตัดยุติ ยิ่งคิดเยอะยิ่งฟุ้งซ่าน ส่วนเรื่องของคนที่มีคู่ ช่วงนี้อยากมีลูกมีบุตรมีได้ ใครอยากวางแผนครอบครัวมีชีวิตที่อบอุ่นจะลูกสองลูกสามอยากมีเพิ่ม มีได้เลย ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็วางแผนดีๆหน่อยละกัน รายจ่ายเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้าน รายจ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัวเยอะแยะมากมาย ถึงแม้ว่าจะมีภาระค่าใช้จ่ายแต่ก็ยังว่าหมุนได้นะ ช่วงเนี้ย ระมัดระวังไพ่ใบนี้ ความคิดเยอะ ความคิดมาก ความเหงา ความเศร้าเนี่ย มันจะทำให้จิตใจเราฟุ้งซ่านนะจ๊ะ อาจารย์ย้ำอีกครั้งนะ สุขภาพกายไม่เท่าไหร่ อาจารย์ห่วงสุขภาพใจนะ ความรัก ความอบอุ่นคือสิ่งที่ดี คุณจะอยู่กับหมา คุณจะอยู่กับแมว หรือจะอยู่กับใคร แล้วคุณสบายใจอยู่ไปเถอะ แต่บางครั้งการอยู่คนเดียวแล้วมันเหงา มันเศร้า มันฟุ้งซ่านเนี่ย บางทีไม่ส่งผลดีกับตัวคุณแน่นอน แล้วช่วงนี้นะ ทำอะไรให้รอบคอบให้มากๆ เรื่องงานเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงนี้ แล้วก็นะ ดูแล ตัวเอง ดูแลสุขภาพใจ ดูแลคนในครอบครัว ถ้าความอบอุ่นมันเกิดขึ้นจากภายใน คุณจะมีสติกับการทำงานมากขึ้น คุณจะมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น ดังนั้นซ่อมจากภายใน แล้วเผื่อแผ่ออกไปสู่คนรอบข้าง หรือถ้าภายในมันขาด พยายามรับนะ รับจากคนรอบข้างมาให้เติมเต็ม แล้วจะได้มีพลังใจในการสู้ต่อ ทำบุญกับเด็กกำพร้าและสถานสงเคราะห์เป็นการเสริมดวง เลขมงคลคือเลขห้า เลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนบ้านให้โชคนะคะ สวัสดีค่ะ